สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องนิยาย DaisyAnnieClub วันนี้นำเสนอนิยายเรื่องดาหลาพ่ายรักเป็นตอนที่ 4 นะคะ เรื่องราวกำลังสนุก แต่ก่อนที่จะไปรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใครยังไม่กดติดตามช่อง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดฟังนิยายก่อนใคร ไปรับฟังกันเลยค่ะ ดาหลาพ่ายรัก ตอนที่ 4 เช้าวันรุ่งขึ้น ดาหลาตื่นแต่เช้า รีบอาบน้ำแต่งตัว เลือกสวมเสื้อผ้าที่รัดกุมมิดชิด ป้องกันลมและแสงแดด สวมทับชุดอาบน้ำสีเหลืองสดที่ซื้อเก็บไว้นานแล้ว ผมยาวถักเป็นเปียสองข้าง ทำให้ดวงหน้าสวยหวาน ดูอ่อนเยาว์ลงไปอีก เธอเอียงหน้าซ้ายขวามองกระจก เพื่อสำรวจความเรียบร้อย ก่อนจะคว้าถุงผ้าใบโตที่ใส่ของใช้จำเป็นขึ้นสะพายไหล่ พร้อมที่จะเดินทางไปนั่งเรือเที่ยวกับพิทวัฒน์ เมื่อคืนหลังกลับจากงานเลี้ยงที่บ้านลุงพานุ เธอนอนคิดถึงความผิดของตัวเองอยู่ค่อนคืน แล้วตัดสินใจที่จะไปขอโทษพี่พีท และขอไถ่โทษด้วยการไปเที่ยวเรือตามคำชวนของเขา ในเมื่อเขาชวนในฐานะพี่ชายกับน้องสาว เธอก็จะไปในฐานะนั้น และจะไม่ยอมให้มีการเปลี่ยนสถานะเป็นอย่างอื่นโดยเด็ดขาด ทันทีที่เปิดประตูห้องพักออกมา พ่อยืนยิ้มแฉ่งรออยู่ที่หน้าห้องโถง ในมือข้างหนึ่งถือถ้วยกาแฟ กลิ่นหอมโชยมาเข้าจมูก น้องดาจะไปเที่ยวกับนายพีทเขาใช่ไหม โน่น พี่เขาเอาเรือมาจอดที่หน้าหาดบ้านเราแต่เช้าแล้ว พ่อชวนขึ้นมาดื่มกาแฟรอหนูบนบ้าน เขาก็ไม่ขึ้นมา บอกจะรออยู่ถึง 6:30 นี่ก็ใกล้เวลาแล้ว หนูรีบไปเถอะ แล้วพูดขอโทษพี่เขาด้วยล่ะ นายดำเกิงทักทายลูกสาวอย่างอารมณ์ดี สมใจกับแผนที่วางไว้ ดาหลานิ่วหน้า พ่อรู้ได้ยังไงว่าเธอตัดสินใจจะไปเที่ยวเรือกับพี่พีท นายดำเกิงเห็นแววตาสงสัยของลูกสาว จึงรีบอธิบาย พ่อเดินผ่านห้องหนู เห็นเปิดไฟแต่เช้ามืด เลยคิดว่าคงจะตื่นนอนแล้ว เตรียมตัวไปเที่ยวกับพี่เขาใช่ไหมล่ะ เธอพยักหน้าบอกว่าเข้าใจ แต่ก็อดถามไม่ได้ แล้วพ่อตื่นทำไมแต่เช้าคะ น้องดาคิดว่าน่าจะตื่นสักเที่ยง พ่อกับลุงพานุกินเหล้าหมดไปตั้งหลายขวด เฮ้ย พ่อกินแค่นิดหน่อยเอง อีกอย่างเรามันชาวไร่ชาวสวน ตื่นเช้าจนเป็นนิสัย ตอนตื่นมันก็มีมึนๆบ้าง เลยลุกออกไปเดินรับลมทะเล พ่อถึงได้เจอนายพีทเขาไง ที่แท้หาดหน้าบ้านเรากับบ้านไอ้นุ มันอยู่ติดกันนี่เอง มันก็ยังอุตส่าห์ให้เราขับรถไปบ้านมันเมื่อวาน ไม่น่าโง่เลยจริงๆ นั่นสิคะ แต่ทางที่เป็นถนนมันดูเหมือนไกลกันจริงๆนะคะ ถ้าให้เดินก็หลายกิโลอยู่ ดาหลาเห็นด้วยกับบิดา แล้วแม่ตื่นหรือยังคะ น้องดาว่าจะขอให้แม่ทำแซนด์วิชเผื่อไปกินระหว่างทาง แม่เขาเตรียมให้น้องดาเต็มตะกร้าเลยมั้ง พ่อยกลงไปใส่เรือให้แล้ว หนูรีบลงไปเถอะ พี่เขามารอนานแล้ว นายดำเกิงเร่งให้ไป เพราะกลัวลูกสาวจะเปลี่ยนใจ ค่ะ น้องดาฝากขอบคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เธอพูดพร้อมกับโบกมือลาให้บิดา วิ่งซอยเท้าลงไปที่หาดหน้าวิลล่า สายตามองหาเรือเร็วลำที่พ่อบอก พลันสายตาสะดุดกับร่างสูงใหญ่ สวมเสื้อเชิ้ตลายสีสันสดใส ติดกระดุมแค่อก คู่กับกางเกงยีนขาสั้นสีขาว อวดช่วงขายาวแข็งแกร่ง ผมสั้นของเขาปลิวล้อสายลม ทำให้ใบหน้าดุเคร่งขรึมเป็นนิจ ดูมีเสน่ห์ชวนมอง เขากำลังเดินทำอะไรอยู่ท้ายเรือก็ไม่ทราบ ท่าทางของเขาคล่องแคล่ว และดูคุ้นเคยกับงานที่กำลังทำอยู่ นี่คงเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งของเขา เรือลำนี้ลำใหญ่กว่าที่เธอคิดไว้หลายเท่า รูปร่างหน้าตาของเรือเหมือนอย่างที่เคยเห็นพวกดาราและเศรษฐีลงรูปอวดให้ดูในสื่อโซเชียล เธอยืนมองดูเขาเพลิน แต่จู่ๆเขาหันมาทางที่เธอยืนอยู่ คงจะรู้สึกตัวว่ามีคนยืนมอง จึงยกมือโบกขึ้นทักทาย พร้อมกับส่งยิ้มให้ ดาหลายิ้มและโบกมือตอบ ก่อนจะก้าวลงไปที่หาด ลังเลว่าจะขึ้นไปบนเรือลำใหญ่นั้นได้อย่างไร โดยที่เธอจะไม่เปียกน้ำ พิทวัฒน์มองหญิงสาวที่ยืนลังเลไม่กล้าเดินฝ่าน้ำทะเลมาขึ้นเรือ แล้วยิ้มขันก่อนจะปีนลงจากเรือมารับ มาเที่ยวทะเลนั่งเรือเล่น แต่น้องดานุ่งกางเกงขายาวมาแบบนี้ มันก็ต้องเปียกบ้างล่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะอุ้มเธอไปขึ้นเรือเอง เขาพูดจบ ช้อนร่างบางขึ้นไว้ในอ้อมแขน ดาหลาตกใจที่เขาจู่โจมเข้าถึงตัวกระทันหัน เธอทั้งร้องทั้งดิ้นเป็นพัลวัน พี่พีทจะบ้าเหรอ ปล่อยน้องดานะ น้องดาเดินไปขึ้นเรือเองได้ พี่เห็นเธอยืนลังเลอยู่นั่น นึกว่ากลัวเปียก เลยมาช่วยไง อยู่นิ่งๆสิ จะถึงเรือแล้ว ถ้าดิ้นอย่างนี้ เดี๋ยวก็ตกน้ำพอดี เขาพูดเตือนอย่างขบขัน ก็บอกให้ปล่อยไงล่ะ น้องดาจะขึ้นเรือเอง เธอยังไม่หยุดดิ้น เอ้า จะขึ้นเรือเองก็ขึ้นไป บันไดอยู่นั่น พิทวัฒน์ปล่อยหญิงสาวลงยืน เมื่อเดินฝ่าน้ำทะเลมาถึงเรือที่จอดอยู่ เขาปล่อยให้เธอลงยืน แต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัว น้ำทะเลซัดคลื่นลูกใหญ่ เข้ามาปะทะช่วงขาที่ยังยืนไม่มั่นคง ทำให้ร่างบางเซมาปะทะแผ่นอกกว้าง โดยไม่ตั้งใจ เป็นไงล่ะเด็กดื้อ แทนที่จะไม่เปียกน้ำ ก็เปียกน้ำไปครึ่งตัวแล้ว เขาพูดว่าอย่างขบขัน ขณะช่วยพยุงให้ดาหลาปีนขึ้นบันไดเรือ ขอบคุณค่ะ เธอพูดอย่างแสนงอน เมื่อก้าวขึ้นมาอยู่บนเรืออย่างค่อนข้างทุลักทุเล แถมยังรู้สึกเสียหน้า เสียฟอร์มที่วางไว้หมด เรือโพไซดอนยินดีต้อนรับ พี่รู้สึกเป็นเกียรติมากที่น้องดายอมมาขึ้นเรือไปเที่ยวกับพี่ พิทวัฒน์กล่าวต้อนรับยิ้มยิ้มด้วยมาดกวนอารมณ์คนมอง ดาหลาเบิกตากว้างเมื่อได้ยินชื่อเรือของชายหนุ่ม ทำไมความบังเอิญจึงเกิดขึ้นแต่กับเธอนะ พี่พีทตั้งชื่อเรือดูยิ่งใหญ่มากนะคะ คงจะอ่านนิทานปรัมปรามาเยอะ น้องดาก็คงชอบอ่านเหมือนกัน ไม่เช่นนั้นคงไม่รู้จักเทพโพไซดอน เจ้าแห่งท้องทะเล พิทวัฒน์โต้กลับยิ้มยิ้ม ดาหลาหน้างอ ขุ่นใจที่โดนเขาตอกกลับ พี่พีทบอกว่าจะรีบออกเรือแต่เช้า เมื่อไหร่จะไปสักทีคะ พระอาทิตย์จะขึ้นตรงหัวแล้วนะคะ เธอแกล้งพูดแล้วเดินเข้าไปหาที่นั่งภายในเรือ พี่เอาเรือมาจอดรอเธอตั้งแต่ตี 5แล้วแม่คุณ ถ้าจะสายก็เพราะเธอนี่แหละ พิทวัฒน์พึมพำขณะเดินไปกดปุ่มยกสมอเรือขึ้น แล้วกดสตาร์ทเครื่องนำเรือออกจากฝั่ง หลังจากเรือแล่นออกจากฝั่งได้สักระยะหนึ่ง ดาหลาขยับตัวออกมานั่งคู่กับชายหนุ่ม ซึ่งทำหน้าที่ขับเรือยนต์ มองดูทิวทัศน์และท้องทะเลกว้างใหญ่ อย่างตื่นตาตื่นใจ พี่พีชจะพาไปเกาะไหนก่อนคะ แล้วเกาะล้านอยู่ไกลไหมคะ เคยอ่านเจอว่าคนที่จะไปเที่ยวเกาะล้าน ต้องไปขึ้นเรือที่แหลมบาลีฮาย เธอชวนเขาคุย พิทวัฒน์หันหน้ามามองหญิงสาวแวบหนึ่ง ก่อนจะหันกลับไปมองเบื้องหน้า พี่ว่าจะไปเกาะไผ่ก่อน จากนั้นค่อยไปเกาะล้านต่อ จากตรงนี้ขับเรือเร็วไปไม่ถึง30 นาที ไปเวลานี้ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากนัก เราจะอยู่ที่เกาะไผ่สัก2 หรือ 3 ชั่วโมง น้องดาจะว่ายน้ำเล่นที่ชายหาด หรือจะไปดำน้ำดูปะการังก็ได้ พี่มีหน้ากากดำน้ำกับอุปกรณ์ดำน้ำติดเรือมาด้วย อาราตรีเตรียมเสบียงมาให้ตะกร้าใหญ่ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า พอบ่ายพี่จะพาน้องดาไปถ่ายรูปสวยๆที่เกาะล้าน บนเกาะนั้นมีจุดชมวิวหลายจุด แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะ พี่พีทไปเที่ยวที่เกาะบ่อยไหมคะ พิทวัฒน์ยิ้มและหัวเราะเบาๆ พี่ไปมาแค่2 หรือ 3 ครั้งเอง ทำไม กลัวพี่พาไปหลงกลางทะเลหรือไง เปล่าค่ะ เห็นว่ารู้รายละเอียดมาก เลยนึกว่าไปมาบ่อย พี่จะดื่มกาแฟไหมคะ เมื่อเช้ารีบแต่งตัวจนไม่ทันได้กินอะไรเลย เธอแซะเขาแล้วเปลี่ยนเรื่องพูด พิทวัฒน์หันมามองหน้าคนพูดอย่างรู้ทัน ก่อนจะพูดเสียงเหนื่อยๆ ถ้าจะรินให้สักถ้วยก็ขอบคุณ หญิงสาวรื้อค้นตะกร้าอาหารของมารดา แล้วยิ้มอย่างถูกใจ แม่เตรียมของกินมาให้ครบเลยค่ะ มีทั้งกาแฟร้อน กาแฟเย็นแบบกระป๋อง ยังเช้าอยู่ พี่พีทดื่มกาแฟร้อนนะคะ น้องดาจะรินใส่ถ้วยให้ แซนด์วิชแฮมก็มีนะคะ แบ่งกันคนละอันแล้วกัน พูดจบ เธอยื่นถ้วยกาแฟกระดาษส่งให้ชายหนุ่ม รอจนเขาดื่มหมดถ้วยแล้ว จึงส่งแซนด์วิชให้ ก่อนจะหันมาจัดการกับกาแฟของตัวเอง อากาศดีจังนะคะ หวังว่าจะดีอย่างนี้ตลอดทั้งวัน พี่เช็คสภาพอากาศแล้ว วันนี้ทั้งวันท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีคลื่นแรง ไม่งั้นไม่พาน้องดามาเที่ยวหรอกนา เขาพูดให้หญิงสาวมั่นใจ น้องดาก็พูดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นแหละค่ะ ไม่ได้กลัวเรื่องฟ้าเรื่องฝนหรอก กลัวใจคนมากกว่า ไปโดนใครเขาหลอกมาล่ะ ถึงได้กลัวคนน่ะ พิทวัฒน์ถามกลับบ้าง ไม่เคยโดนใครหลอกหรอกค่ะ แต่พ่อพูดเตือนให้น้องดาคอยระวังตัวไว้เสมอว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ยิ่งตอนไปเรียนมหาวิทยาลัย ต้องอยู่หอพักคนเดียว พ่อกับแม่ก็ยิ่งห่วง คอยพูดเตือนน้องดาเรื่องนี้เสมอ อาดัมท่านพูดถูก พี่ดีใจนะ ที่น้องดาเป็นเด็กดี เชื่อฟังผู้ใหญ่ ยุคสมัยนี้ แม้แต่คนใกล้ตัวก็ไว้ใจไม่ค่อยได้ เสียคนเพราะเพื่อนมาก็เยอะ แววตาคนพูดเป็นประกายชื่นชมเมื่อลอบมองหญิงสาว น้องดาก็เห็นจริงตามพี่พีทค่ะ ตอนเรียนก็เลยตั้งใจเรียน เพราะน้องดามีเป้าหมายในชีวิต น้องดาอยากทำฟาร์มดอกไม้กินได้ แล้วก็จะทำรีสอร์ทให้คนมาเที่ยว แต่อันหลังนี้ต้องรอเก็บเงินอีกสักพัก น้องดาเขียนโครงการมาสิ พี่จะอนุมัติงบให้เอง ดาหลามองหน้าชายหนุ่มตาโต แล้วหัวเราะเบาๆ หัวเราะทำไม พี่พูดจริงนะ ไม่ได้ล้อเล่น ถ้าจริงก็ขอบคุณค่ะ แต่น้องดายังไม่พร้อมจะทำรีสอร์ทตอนนี้หรอก ยังไงต้องรอให้ฟาร์มดอกไม้ของน้องดาแข็งแรงกว่านี้ก่อน แค่ที่หยุดมาเที่ยว น้องดาก็ห่วงงานจะแย่ กลัวพวกคนงานจะส่งออเดอร์ผิด พวกเขายังเป็นมือใหม่กันทั้งนั้น อย่างนั้นหรอกหรือ ถ้าเช่นนั้นก็แล้วแต่น้องดาจะสะดวกเถอะ พี่ยินดีช่วยเธอเสมอ โน่น เห็นเกาะไผ่แล้ว ดูข้างหน้านั่นสิ เขาชี้มือไปข้างหน้าให้หล่อนมองตาม ดาหลาลุกขึ้นยืนมองอย่างตื่นเต้น พลางชี้มือชี้ไม้ พี่พีท แล้วเกาะเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆนั่น ใช่เกาะไผ่ด้วยหรือเปล่าคะ จริงๆแล้ว ทั้งหมดที่น้องดาเห็น รวมเรียกกันว่าหมู่เกาะไผ่ เกาะเล็กๆนั่นคือเกาะบริวารของเกาะไผ่ พี่ยังไม่เคยลงไปสำรวจเหมือนกัน ได้แต่ขับเรือวนรอบเกาะ แต่เท่าที่รู้ เกาะบริวารพวกนั้นไม่มีคนอยู่อาศัย ชายหาดเล็กๆไม่ยาวเหมือนที่เกาะไผ่ มีถ้ำค้างคาว แล้วก็หาดที่มีแต่กรวดก้อนใหญ่ๆ แล้วเราจะเอาเรือไปจอดตรงไหนได้บ้างคะ เราต้องไปขออนุญาตจากทหารเรือเข้าพื้นที่เกาะที่หาดหน้าบ้านก่อน แล้วค่อยเอาเรือไปจอดเล่นน้ำที่หาดยาว ซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของเกาะ ดีจังนะคะ บนเกาะยังมีทหารมาเฝ้า นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจะได้อุ่นใจ เพราะสภาพที่เห็นเหมือนเกาะร้างกลางทะเล ดาหลาทำหน้าหวาดกลัวประกอบ เรียกรอยยิ้มของชายหนุ่ม พี่ยังไม่เคยได้ยินข่าวไม่ดีจากบนเกาะนี้นะ อีกอย่างที่นี่ถือเป็นพื้นที่ของทหารเรือ เขาไม่ให้คนนอกอยู่ค้างคืน ให้มาเที่ยวไปเช้าเย็นกลับ มันถึงได้ยังเป็นธรรมชาติอยู่ไง พี่จะจอดเรือไว้ตรงนี้ แล้วลงไปจ่ายสตางค์ค่าเหยียบเกาะกับทักทายทหารที่เขาประจำการสักหน่อย น้องดารออยู่บนเรือนี่แหละ ไม่เอาค่ะ น้องดาจะลงไปด้วย ดาหลารีบลุกขึ้นยืนตามชายหนุ่ม อยากจะลงไปด้วยกันก็ได้ น้องดาหยิบเครื่องดื่มกระป๋องติดมือมาสัก 3-4 กระป๋องนะ ขนมถุงๆนั่นด้วย พี่จะเอาไปฝากทหารที่เขาประจำการอยู่ พิทวัฒน์บอกเสียงอ่อนโยน ได้ค่ะ แม่เตรียมใส่กระติกมาให้เยอะเลย แบ่งพี่ๆเขาบ้างก็ดีนะคะ เขาจะได้มีกำลังใจอยู่เฝ้าเกาะ พิทวัฒน์นำเรือเข้ามาจอดใกล้หาดไม่มากนัก เพราะยังต้องเดินทางต่อ การขึ้นลงจากเรือที่มีคลื่นซัดเป็นระลอก จึงค่อนข้างทุลักทุเลสำหรับดาหลา กว่าจะเดินถึงหาด เธอก็เปียกมาถึงครึ่งตัว หลังจากเข้าไปชำระเงินค่าเข้าเกาะไผ่เรียบร้อยแล้ว พิทวัฒน์ขับเรืออ้อมมาทางด้านเหนือของเกาะ ซึ่งมีหาดทรายที่ยาวที่สุดของเกาะ เนื้อทรายค่อนข้างละเอียด และน้ำทะเลใสมาก มีร่มไม้ใหญ่ที่ขึ้นอยู่ตามแนวชายหาด ช่วยให้ร่มเงาเหมาะแก่การนั่งปิกนิกริมหาด ดาหลามองร่างสูงที่เดินหอบสัมภาระเต็มอ้อมแขนแล้วนึกขัน ไม่อยากเชื่อว่าจะได้เห็นพี่พีทในลุคนี้ วันนี้ได้เห็นเขาในมุมที่อ่อนโยน มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เขาดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่น ไม่ใช่พิทวัฒน์ผู้เย่อหยิ่งและเอาแต่ใจตัวเองเหมือนเมื่อครั้งวัยเยาว์ พี่พีทจะขนลงมาทำไมเยอะแยะคะ แค่เสื่อกับตะกร้าของกินก็พอแล้ว เธอพูดยิ้มยิ้มขณะยื่นมือออกไปรับของที่เขาส่งให้ ไม่ได้เยอะอะไรมาก แล้วพี่ขี้เกียจเดินหลายรอบ สู้หอบลงมาทีเดียวเลยดีกว่า เกิดน้องดาร้องหาขึ้นมา พี่จะได้ไม่ต้องเดินกลับไปเอาที่เรือ คุณอาราตรีท่านกำชับพี่มาด้วยว่าให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อม เผื่อเหลือดีกว่าขาด มีอะไรก็ขนลงมาให้หมด เขานำคำพูดของนางราตรีมาอ้าง ไม่อยากจะเชื่อเลย พี่พีทจะทำตามที่แม่พูดอย่างเคร่งครัด แต่ก็ดีค่ะ พยาธิในท้องน้องดาเริ่มร้องโวยวายกันแล้ว เรารื้อของในตะกร้าออกมากินกันก่อนเถอะค่ะ แล้วถ้าพี่พีทจะไปว่ายน้ำหรือดำน้ำดูปะการังก็เชิญตามสบาย น้องดาจะนอนเฝ้าสมบัติให้เอง ไม่ได้สิ มาด้วยกันก็ต้องลงไปว่ายน้ำดูปะการังด้วยกัน พิทวัฒน์พูดด้วยท่าทีขึงขัง หากแววตาเป็นประกายขบขัน เรื่องนั้นไว้ค่อยคิดอีกทีแล้วกันค่ะ ทานข้าวกันก่อนเถอะ แม่ทำแต่ของน่ากินมาให้ทั้งนั้น ของน่ากินที่ดาหลาพูดถึง เริ่มด้วยข้าวผัดเนื้อเค็ม แนมด้วยหมูฝอย กุ้งและปลาหมึกชุบแป้งทอด พร้อมน้ำจิ้ม สลัดผัก แซนด์วิชทูน่า และแซนด์วิชแฮม อีกอย่างละกล่อง ผลไม้มีทั้งแตงโมและสับปะรด จัดเรียงใส่กล่องมาอย่างสวยงาม คุณอาราตรีท่านน่ารักจัง เข้าใจจัดชุดปิกนิกมาให้ อร่อยทุกอย่าง ถ้ากินแบบนี้ทุกวัน พี่คงอ้วนพอดี พิทวัฒน์พูดขึ้น หลังจากเติมข้าวผัดสองรอบ และยังแอบกินของทอดที่ตอนแรกปฏิเสธไปหลายคำ นานๆกินทีคงไม่อ้วนหรอกค่ะ แต่แม่คงดีใจที่พี่พีทกินเกลี้ยงทุกอย่าง ดาหลาพูดแล้วหัวเราะจนตาหยี ชอบใจที่ชายหนุ่มกินอยู่ง่าย อาหารที่คุณอาทำมาให้ พี่เคยชอบกินตอนเด็กๆมาก แต่พอไปอยู่โรงเรียนประจำที่อังกฤษ ก็ต้องปรับเปลี่ยนเรื่องอาหารการกินใหม่ เขาไม่ให้กินตามใจปากแบบนี้หรอก โอ้โห แค่เรื่องกิน โรงเรียนยังบังคับหรือคะ ดีนะที่โรงเรียนน้องดาไม่มีแบบนี้ แม่ทำข้าวกล่องให้น้องดาเอาไปกินที่โรงเรียนทุกวัน เพราะน้องดาไม่ชอบอาหารที่โรงเรียน พอเข้ามหาวิทยาลัยต้องไปอยู่หอ น้องดาให้แม่ทำกับข้าวใส่ถุง แช่ช่องแข็งไว้ พอน้องดาจะกินก็เอาออกมาอุ่น ฟังจากที่น้องดาพูด พี่กลายเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายไปเลย พิทวัฒน์พูดยิ้มยิ้ม ดาหลายิ้มและหัวเราะจนตาหยี เมื่อนึกเปรียบเทียบความมากเรื่องของตัวเองกับพิทวัฒน์ เป็นจริงอย่างที่เขาพูด หากเธอและแม่มองว่าสิ่งที่ทำคือเรื่องปกติธรรมดา พี่พีชจะไปเดินย่อย หรือจะไปว่ายน้ำก็ได้นะคะ ทางนี้น้องดาจัดการเก็บกวาดเอง พอกินอิ่มมีแรงก็รีบไล่พี่เชียว พี่จะไปเดินสำรวจที่หัวหาดสักหน่อย ถ้าตรงนั้นทำเลในการเล่นน้ำดีกว่าตรงนี้ จะมาชวนน้องดาย้ายไปนั่งตรงโน้น แต่ตรงนี้ก็ร่มดีนะคะ น้องดาไม่ลงเล่นน้ำหรอกค่ะ ไม่ได้เตรียมชุดมา เธอพูดปดกับเขา ไม่กล้าสบตาด้วย น่าเสียดาย น้ำทะเลที่เกาะไผ่ น่าเล่นกว่าที่หาดหน้าวิลล่าเสียอีก ตรงนั้นน้ำไม่ใสเท่านี้ เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันค่ะ วันนี้แค่ได้มานั่งกินลมชมวิว ก็ถือว่าคุ้มแล้ว น้องดาอยากให้พี่พีทขับเรือพาชมรอบเกาะมากกว่า คิดแบบนั้นก็ตามใจ แต่พี่เสียดายแทน เวลานี้หาดยาวเหมือนเป็นหาดส่วนตัว ไม่มีคนอื่น จะลงเล่นน้ำก็ไม่มีคนมาเกะกะ เดี๋ยวพอสายหน่อย นักท่องเที่ยวก็จะเริ่มทยอยมากันเต็มหาด แต่เราจะพักที่นี่แค่2 ชั่วโมงไม่ใช่หรือคะ กว่าพวกเขาจะมา เราก็กลับกันแล้ว เธอเถียงข้างๆคูๆ พิทวัฒน์ยิ้มที่มุมปาก เลิกคิ้วน้อยๆ มองหญิงสาวอย่างพิจารณา พี่ว่าน้องดากำลังกลัวมากกว่า ดาหลามองตาเขา แก้มเป็นสีระเรื่อขึ้น พิทวัฒน์อ่านใจเธอออก แต่เรื่องอะไรจะยอมรับ กลัวอะไรคะ ที่นี่ไม่มีอะไรน่ากลัวสักหน่อย ท้องฟ้าแจ่มใส พี่ๆทหารก็บอกว่าวันนี้ไม่มีพายุ น้องดากลัวใจตัวเองนะสิ กลัวว่าถ้าได้ใกล้ชิดกับพี่มากๆ น้องดาอาจจะเอนเอียงมาหาพี่ จริงไหม เขาพูดทิ้งท้าย แล้วเดินห่างออกไป ดาหลาตะลึงไปชั่วครู่ มองตามร่างสูงด้วยสายตาหวาดระแวง พิทวัฒน์กำลังคิดจะแก้แค้นเธอหรือเปล่า ที่บังอาจทำให้เขาเสียหน้า ปฏิเสธการหมั้นจากเขา แต่เขาก็พูดใกล้เคียงความจริงมาก แค่มาเที่ยวกับเขาสองต่อสอง ยังไม่ทันข้ามวัน มุมมองความรู้สึกที่เคยมีต่อเขาก็เปลี่ยนเป็นดีขึ้น แบบที่เธอเองก็คิดไม่ถึง หญิงสาวตะโกนปฏิเสธความคิดนี้อยู่ในใจ เธอจะเอนเอียงมาหาผู้ชายร้ายกาจแบบพิทวัสไม่ได้ ท่าทีที่เขาแสดงออกเมื่อครู่นี้ คือตัวตนที่แท้จริงของเขา เธออย่าไปหลงภาพผู้ชายแสนดีก่อนหน้า จำที่เขาพูดใส่หน้าเมื่อคืนไม่ได้หรือ เขาพูดว่าจะทำให้เธอพ่ายแพ้ ยอมรับมั่นเขาในที่สุด เวลานี้เขากำลังดำเนินการตามแผนที่พูดไว้ เพราะฉะนั้นเธอจะไม่พูดดีกับเขาอีก จะต้องวางมาดเฉยเมยและเย็นชาให้เขารู้ว่าเธอรู้ทันความคิดเขา และจะไม่ยอมให้แผนการของเขาสำเร็จตามเป้าหมายได้เด็ดขาด พิทวัสเดินเลาะไปตามชายหาด มองสำรวจบริเวณโดยรอบด้วยความพึงพอใจ ครั้งล่าสุดที่มาเกาะไผ่คือเมื่อ2 ปีที่แล้ว เที่ยวนั้นเขาหลบมาพักผ่อนหลังการควบรวมกิจการห้างสรรพสินค้าชื่อดัง2 แห่ง ซึ่งกว่างานนั้นจะสำเร็จ เขาต้องใช้มันสมองและความเชื่อมั่นจากทีมงานอย่างมาก เพื่อไม่ให้งานที่ทำล้มกลางครัน เกาะไผ่ในวันนี้ยังคงความสมบูรณ์ไม่เปลี่ยนแปลง อาจจะมีสิ่งก่อสร้างเก่าแก่ที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาบ้าง แต่โดยรวมทุกอย่างยังคงสภาพเดิม เขาเดินลงน้ำและเริ่มว่ายออกไปนอกฝั่ง ดำผุดดำว่ายดูปะการังอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะออกแรงว่ายจากหัวหาดมาที่ปลายหาด ขณะที่ลอยคออยู่กลางทะเล เขามองกลับเข้ามาที่ฝั่ง ดาหลายังคงนั่งอยู่บนเสื่อปิกนิกตามเดิม ในมือของหล่อนถือหนังสือ แต่สายตากลับเหม่อมองไปยังทิศทางที่เขาลุกเดินออกไป รอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าคมสัน ขณะเพ่งมองดวงหน้าด้านข้างของหญิงสาว ขณะที่หล่อนยกมือขึ้นจับปอยผมขึ้นไปเหน็บที่หลังใบหู ภาพนี้เหมือนซ้อนภาพที่เขาเห็นผู้หญิงชุดขาว รูปร่างเพรียวบางเย้ายวนตาที่เขาเห็นเมื่อเช้าวันก่อน เขายกมือตบที่หน้าผากของตัวเอง น้องดาคือเทพีฟองคลื่นที่เขาแอบติดใจเพียงแค่แรกเห็น วันนั้นเขาตั้งใจว่ายกลับเข้าฝั่งเพื่อมาทักทายหล่อน แต่หญิงสาวเดินจากไปเสียก่อน เลยไม่ทันได้ทำความรู้จัก คิดแล้วถ้าเขาว่ายน้ำกลับเข้าไปทักหล่อนทัน ก็คงจะหน้าแหกไปเหมือนกัน ดาหลาคงเอามาพูดล้อ หรือหัวเราะเยาะเขาในภายหลัง เขาจ้องมองหญิงสาวนิ่งนานอยู่อย่างนั้น ตั้งใจให้หล่อนรู้สึกตัวว่ามีคนกำลังมองอยู่ ซึ่งก็ได้ผล ดาหลาหันหน้าซ้ายขวา ก่อนจะหันหน้ามองออกมาที่ท้องทะเล จนสายตาสองคู่สบตากัน เขาส่งยิ้มให้หล่อน พลางโบกมือให้ และรอให้หล่อนโบกมือตอบ ดาหลานิ่วหน้า คิดในใจจะโบกมือตอบพิทวัฒน์ดีหรือไม่ หรือจะทำเป็นมองไม่เห็น เพราะเขาอยู่ไกลมาก เห็นศีรษะพ้นน้ำอยู่ลิบๆ แต่เมื่อเขายังจ้องมองมา เหมือนรอคอยอยู่ จึงยกมือขึ้นโบกให้ แล้วทำทีก้มหน้าอ่านหนังสือต่อ พยายามลบภาพเทพโพไซดอนออกไปจากหัว พิทวัฒน์หัวเราะในลำคออย่างครึ้มใจ ว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งอย่างไม่รีบร้อน หญิงสาวที่เขาแอบสนใจแต่แรกเห็น ไม่ใช่ใครอื่น ดาหลาน้องน้อยที่ผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัว ต้องการให้เขากับหล่อนเป็นคู่สมรสกัน ในเมื่อหล่อนตั้งป้อมรังเกียจเขาไม่ยอมรับมั่น เขาก็จะทำทุกวิถีทางให้หล่อนรับมั่นและแต่งงานกับเขาให้ได้ เธอปฏิเสธพี่ได้ไม่นานหรอกน้องดา ยังไงเธอก็ต้องเป็นเจ้าสาวของพี่ ดาหลาพ่ายรัก จบตอนที่ 4 แล้วนะคะ เรื่องราวกำลังสนุกเลยใช่ไหม พ่อแง่แม่งอนแบบนี้ แฟนๆนิยายชอบ รอฟังตอนต่อไปในครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ